มีข้อมูลที่น่าสนใจจากกุมารแพทย์เชี่ยวชาญโรคระบบหายใจโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา คุณหมอจิรรุจน์ชมเชย ท่านบอกเกี่ยวกับเรื่องของน้ำตาลในทุเรียน เพราะว่าทุเรียนที่มีน้ำตาลมากที่สุดก็คือพันหมอนทอง หนึ่งร้อย กรัม มีน้ำตาลถึง ยี่สิบเอ็ด กรัม ส่วนพันธุ์ที่น้ำตาลน้อยที่สุดก็คือชะนีไข่นะครับ ซึ่งประเด็นสำคัญที่คุณหมอจิรรุจน์ท่านบอกก็คือไม่ว่าทุเรียนสายพันธุ์ไหนก็มีน้ำตาลใกล้เคียงกัน
ส่วนการตรวจสอบข้อมูลของปริมาณน้ำตาลของทุเรียนแต่ละสายพันธุ์ทุเรียนหมอนทอง
อืม
หนึ่งร้อย กรัม มีปริมาณน้ำตาลทั้งหมด ยี่สิบเอ็ดจุดสาม กรัม
อันนี้คือมากที่สุด
รองลงมาก็คือทุเรียนกระดุม มีน้ำตาล สิบเอ็ดจุดสาม กรัม
อืม
ก้านยาว
ครับ
สิบสองจุดเก้า กรัม และทุเรียนชะนีไข่ หนึ่งร้อย กรัม มีปริมาณน้ำตาลทั้งหมด เจ็ดจุดเจ็ด กรัม
เอ่อเรื่องของทุเรียนเนี่ยมันก็แล้วแต่คนชอบ
ค่ะ เราเข้าใจค่ะ เราเข้าใจ
เราเข้าใจ
ในฐานะคนชอบทุเรียนเหมือนกัน แต่ว่าก็ใช่มีข้อมูลมาเตือนกันตรงนี้นะคะ
สายทุเรียน